วันนี้คุณยายพาทำปลาดุกผัดใบโหระพา รสชาติจัดจ้าน กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมาก พร้อมแล้วมาเริ่มทำกันเลย คุณยายนำปลาดุกสองตัวมาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็แล่เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆเลย ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะคะ หนังปลาดุกเวลาทอดทีไรกระเด็นทุกทีเลยค่ะ ทอดจนกรอบทั้งสองด้านเลยนะคะ ถ้าเราทอดด้วยน้ำมันร้อนๆ เขาจะไม่ติดกระทะเลยค่ะ เขาก็จะน่ากินแบบนี้เลย เสร็จแล้วก็ตักมาพักไว้ก่อนค่ะ แอบชิมไปหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ ก็มันอดใจไม่ไหว เสร็จแล้วมาเตรียมเครื่องผัดกันเลยค่ะ ใช้พริกแห้ง ยี่สิบ เม็ดนะคะ ตำพอหยาบๆเติมเกลือป่นลงไปปลายช้อนค่ะ แล้วก็กระเทียม พอดีว่าคุณยายตำกระเทียมไว้แล้วนะคะ ก็ใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนค่ะ เสร็จแล้วก็นำพริกของเรามาผัดในน้ำมันเลยค่ะ คุณยายจะใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีกหนึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลมะพร้าวจะทำให้น้ำผัดของเราเข้มข้นนะคะ เติมผงชูรสลงไปตามชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็เติมซีอิ๊วดำลงไปครึ่งช้อน ซีอิ๊วดำจะทำให้สีผัดปลาดุกของเรามีสีที่สวยงามนะคะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ เติมปลาดุกที่เราทอดกรอบลงไปค่ะ กินได้ทั้งก้างทั้งเนื้อเลยนะคะ จากนั้นตามด้วยใบโหระพาค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลย เสร็จแล้วค่ะ ผัดปลาดุกใบโหระพาสูตรคุณยาย ผัดแบบแห้งๆ ปุ้ยชอบมากเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ ฟินมาก ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ ปลาดุกคุณยายทอดจนกรอบเลย กินได้ทั้งก้างทั้งเนื้อเลยค่ะ